จ้า พวกเรานะมีสูตรคูณประจำตัว
เพลง กอเอ๋ยกอไก่
อ๋อ สูตรคูณน่ะเอง สูตรคูณที่หนูแอนอยากจะหัดท่องไง จริงเหรอ งั้นพวกเราทั้งเก้าน่ะขอมอบสูตรคูณให้หนูแอนเลย
เด็กๆรู้ไหมตัวอักษรไทยมีอยู่กี่ตัวดูดูให้ทั่วครบถ้วนจริงจังมีสี่สิบสี่จำได้ง่ายจังสี่หน้าสี่หลังสี่สิบสี่ตัว สนุกมากฉันชอบกอไก่ เกิดอะไรขึ้นตอนสิบห้าวันที่สี่สาม กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในลาวขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงดีดังชอช้างวิ่งหนีซอซ่อลามทีชอกระเชอคู่กัน สนุกมากเกิดอะไรขึ้นสิวะไม่น่าแต่สมองของกูที่อย่างของดานาเบียต่างหากเด็กๆรู้ไหมตัวอักษรไทยมีอยู่กี่ตัวดูดูให้ครัวครบถ้วนจริงจังมีสี่สิบสี่จำได้ง่ายจังสี่หน้าสี่หลังสี่สิบสี่ตัว ยอหญิงยอหญิงโสภาดอเอ๋ยดอชดาดอชดาสวมพลันตอปะตะตอปะตะหุนหันทอเอ๋ยทอสถานทอสถานเข้ามาร้อง อันนี้สอนทอนางมนทอนาขาวทอผู้เท่าเดินยองนอนเนนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอทุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูควักไขว่บอใบไม้ทัดถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังอันนี้ เด็กๆรู้ไหมตัวอักษรไทยมีอยู่กี่ตัวดูดูให้ทั่วครบถ้วนจริงจังมีสี่สิบสี่จำได้ง่ายจังสี่หน้าสี่หลังสี่สิบสี่ตัว ฝอฝาฝอฝาทนทานพอเอ่ยพอพานพอพานวางตั้งฟอฟันฟอฟันสะอาดจังพอเอ่ยพอสำเภาพอสำเภากลางใบ อันนี้น่าตัวจ้าเด็กน่าเรียนอะไรบ้างคะมอมาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงตายราววอแหวนวงยาซอสาลาเงียบเหงาซอฤาษีหนวดยาวซอเสือดาวขนองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท พยองออ่างเนืองนองฮอนกฮูกตาโต เด็กๆรู้ไหมตัวอักษรไทยมีอยู่กี่ตัว ดูดูให้ทั่วครบถ้วนจริงจัง มีสี่สิบสี่จำได้ง่ายจัง สี่หน้าสี่หลังสี่สิบสี่ตัว สิบห้ามันกอบฟรุตเตี้ยงของดาวนาน่าจะแม่กี่สีส้ม
คูณตัวตั้งก็
เกิดอะไรขึ้นสิบห้าแม่น่าจะตัวกับวุฒิยังของดาวนาเดียวน่าจะไอ้กอบเปี้ยงนะคะอย่างนี้จ้า
เก้าก็เป็นผลคูณ คำตอบเท่ากับสี่สิบเก้า